ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ตั้งอยู่เลขที่ 171 หมู่ 1 ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ภายใต้การนำของนางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก มีบุคลากรจำนวน 10 คน ได้แก่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 1 คน พนักงานราชการจำนวน 5 คน ได้แก่ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 4 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 1 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน 1 คน แหล่งการเรียนรู้ในสังกัดประกอบด้วย ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดบากจำนวน 1 แห่ง กศน.ตำบลจำนวน 3 แห่ง ประกอบไปด้วย กศน.ตำบลกุดบาก กศน.ตำบลกุดไห และกศน.ตำบลนาม่อง สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ไตรมาส 1-2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 1. การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนทั้ง 3 ระดับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 415 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 9 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 173 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 233 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ 1. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการเตรียมความพร้อมสู่การสอบเอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 2. โครงการมหกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กศน.จังหวัดสกลนครเกมส์ ครั้งที่ 10 3. การแข่งขันกีฬากศน.กลุ่มจังหวัดสนมเกมส์ 4. โครงการทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 5. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ 6. โครงการแข่งขันกีฬากศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกมส์ สนามกีฬากลางจังหวัดชัยภูมิ 7. โครงการแข่งขันกีฬากศน.เกม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว 2. การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาต่อเนื่องเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมืองลายสะเก็ดธรรม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป 1. หลักสูตรช่างเชื่อมกศน.ตำบลกุดไห 2. หลักสูตรช่างเชื่อมกศน.ตำบลกุดบาก โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง 1. หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก 2. หลักสูตรการทำกระเป๋าจากซองกาแฟ 3. หลักสูตรการทำอาหารขนม 4. หลักสูตรช่างตัดผมชาย 5. หลักสูตรการทำหมวกจากกล่องนม กล่องกระดาษ 6. หลักสูตรการทำอาหารขนม 7. หลักสูตรการทำเสื้อมัดย้อม 8. หลักสูตรการทำกระเป๋าจากซองกาแฟ 9. หลักสูตรการทำอาหารขนม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้แก่ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การทำเข็มกลัดแมลงปอจากเศษผ้าคราม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ได้แก่ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อ ข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์ และการใช้เทคโนโลยีสื่ออย่างเหมาะสม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรผสมผสาน 3. การศึกษาตามอัธยาศัย ด้านผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการส่งเสริมการอ่าน สืบสานวัฒนธรรมงานไทยกะเลิง โครงการหมุนเวียนสื่อสู่ชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โครงการนิทรรศการให้ความรู้ในวันสำคัญต่างๆ และยังมีการจัดมุมการเรียนรู้ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชน เพื่อให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเข้ารับบริการ ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ได้มีการศึกษาสภาพบริบท สำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในชุมชน และนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ มีการกำหนดโครงการและออกแบบการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้จัดกิจกรรมมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย และมีสื่อหรือนวัตกรรม สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุดบาก มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดไป เพื่อให้ประชาชนและกลุ่มเป้าหมายมีศักยภาพ รองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในปัจจุบัน